สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเมนูมานำเสนอนะครับ
ผัดพริกแกงไก่บ้านนะครับ
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ไปทำกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ หั่นไก่กันก่อนนะครับ ถ้าไก่บ้านเนื้อมันจะนุ่มนะครับ ไก่บ้านกับไก่สาย ไก่อะไรนะสามสายพันธุ์ แล้วก็จะมีเขาเรียกไก่เบตงครับไก่ตัวใหญ่ๆอ่ะอันนั้นก็อร่อย ถ้าเป็นไก่เนื้อเนื้อมันจะยุ่ยเกินไปครับ เวลาเราแกงแล้วมัน ไม่ค่อยอร่อยเหมือนไก่บ้าน ผมนำเสนอไก่บ้านเลยนะครับ เราก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอคำนะครับ ต้องใหญ่มาก เวลาเราไปแกงแล้วมันจะได้ เดี๋ยวมันก็จะหดลงอีกครับ ชิ้นพอประมาณนะครับ หั่นเรียบร้อยครับหั่นเสร็จแล้วเราก็ไปตำเครื่องแกงกัน สับไก่เสร็จแล้วทีนี้เรามาดูขั้นตอน เครื่องปรุงกันนะครับ เครื่องปรุงก็จะมี ตะไคร้ หัวข่า กระเทียมพริกกระชายใบมะกรูดครับ แล้วก็มีพริกแกง เผ็ด แล้วก็มีใบ ยี่หร่ากับใบกะเพราแล้วแต่เราชอบนะครับ ว่าใครจะใส่ใบกะเพราหรือใส่ใบยี่หร่าเพื่อความเผ็ดร้อน โอเคครับ มาตำเครื่องกันเลยครับผม จะเริ่มจากหั่นตะไคร้เลยครับ หั่นให้ ใส่ข่าไปหน่อยนึงครับความหอม แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริก ถ้าอยากให้หอมเพิ่มความหอม ใส่หอมแดงเข้าไปด้วยครับ เพิ่มความหอม เสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือไปหน่อยนึงครับ เคล็ดลับของเราคือใส่เกลือ ตำกันเลยครับ ละเอียดแล้วนะครับละเอียดแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไป นะครับ แกงสักช้อนหนึ่ง เพื่อความเผ็ดร้อนสีสัน แกงเผ็ดต้องเผ็ดร้อนนะครับ ให้สมชื่อ นะครับ ค่อยโขลกให้มันเข้ากับเครื่อง เราก็ตำเครื่องกันเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปขั้นตอนการทำครับผม ไปตั้งกระทะแล้วก็ ผัดกันเลยครับผม มา ร้อนแล้วนะครับเราก็ เอาเครื่อง ลงไปผัดเลยครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ แล้วค่อยเอาไก่ลงผัดให้สุก แล้วเราค่อยเติมน้ำปรุงเครื่องครับ มันแห้งผมก็จะใส่น้ำหน่อยนึงนะครับ ต่อไปเราก็เอาไก่ลงเลยนะครับหอมแล้ว ได้ที่แล้ว ไก่ลงไปผัดเลยครับ ผัดไปเรื่อยๆครับผม ให้ไก่มันสุกหน่อยนึงแล้วเราค่อยเติมน้ำแล้วก็เติมเครื่องครับ การที่ให้ผัดแบบนี้เพราะว่าจะ ผัดแห้งๆแล้วไก่มันจะหอมครับ หอมเครื่อง พอไก่สุกได้ที่แล้วนะครับเราก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนึง เพื่อจะให้ไก่มัน มันมีแกง มันคุกกี้ เสร็จแล้วเราปรุงเครื่องนะครับ ผงชูรสหรือ แป้งนัวนั่นแหละครับ ใส่ไปครึ่งช้อนครับ แล้วก็ ผงรสดีไก่นะครับ ใส่ไปสักช้อนโต๊ะหนึ่งครับ น้ำตาล2 ช้อนนะครับ น้ำปลาใส่ไปสัก2 ช้อนโต๊ะครับ นี่เราก็รอให้ไก่สุกครับ ไก่สุกแล้วเราก็จะตามด้วยใบกะเพรากับใบยี่หร่าเพื่อความเผ็ดร้อนนะครับ จะได้เป็นแกงเผ็ด ครับผม ทีนี้เราก็รอไก่สุกสัก 20 นาทีนะครับ ครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ผมคนทำคลิปได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆบ้างนะครับ ตอนนี้ไก่สุกแล้วนะครับ ใส่เครื่องลงไปอีก มีมะเขือพวงมีมะเขือ แล้วแต่เราจะใส่นะครับ ที่ผมใส่มีมะเขือมี สตอแล้วก็มะเขือพวงครับ สุดท้าย ใส่ใบกะเพราครับเพื่อความเผ็ดร้อน สีสันน่ากินแล้วนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ